สวัสดีครับ ผมชื่อพิสุทธิ์ ฮายาคาวานะครับผม จากบริษัท ไทย-นิจิ อินดัสทรี จำกัดครับผม ทางบริษัทผลิตขนมอบกรอบญี่ปุ่นส่งออกต่างประเทศครับผม บริษัทเราตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือจังหวัดลำพูนนะครับผม ที่อยู่ 77 หมู่ 13 ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนครับ ตอนนี้เรามีพนักงานอยู่ทั้งหมด 330 คนครับ แบ่งเป็นพนักงานไทย 205 คน แล้วก็เป็นพนักงานต่างด้าวอยู่ 125 คนครับ ขณะนี้บริษัทของเราเปิดรับสมัครงานคนไทยเพื่อทดแทนแรงงานต่างด้าวในตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตนะครับ จำนวน 15 คนครับ คุณสมบัติของผู้สมัครงานนะครับ เป็นเพศชายหรือหญิงก็ได้นะครับ อายุตั้งแต่ 18 ถึง 45 ปี วุฒิการศึกษา ป.6 ขึ้นไปนะครับ และสามารถทำงานเป็นกะได้ครับ สำหรับพนักงานของเรานะครับ จะมีค่าจ้างขั้นต่ำของจังหวัดลำพูนอยู่ที่ 315 บาทครับผม แล้วก็จะมีการขึ้นค่าจ้างให้ทุกๆ ปีครับ นอกจากนี้นะครับ จะมีค่าสวัสดิการอย่างอื่นอีกมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ค่าชำนาญการนะครับ อยู่ที่ 300 ถึง 1,000 บาทต่อเดือน ประกันสังคม ประกันกลุ่มนะครับ ทุนการศึกษาบุตรในกรณีที่เป็นพนักงานมากกว่า 1 ปีขึ้นไป มีชุดพนักงานฟรี 2 ชุดนะครับ ค่าตรวจสุขภาพฟรีปีละ 1 ครั้ง หรือก่อนเริ่มงานนะครับ และก็จะมีค่าคลอดบุตร ค่าฌาปนกิจ ค่าประกันเดินทาง และจะมีค่าน้ำมันรถในกรณีที่ใช้รถส่วนตัวติดต่อเรื่องงาน นอกจากนี้นะครับ ทางเราก็อยากขอฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ว่าเราต้องการตำแหน่งหัวหน้างานนะครับ วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิทยาศาสตร์อาหารหรือฟู้ดไซน์นะครับ อายุตั้งแต่ 22 ถึง 40 ปีครับ เพศชายหรือหญิง ถ้าสนใจก็ลองสมัครเข้ามาได้นะครับ
คือพนักงานที่จะเข้าทำงานที่ห้องสาหร่ายนะคะ งานลักษณะงานของเราจะเป็นลักษณะคือขนมจะเอามาพันสาหร่ายค่ะ ก็เราจะรับขนมจากห้องปรุงรสแล้วมาพ่น steam นะคะ เพื่อให้ขนมเหนียว เสร็จแล้วเราก็จะนำสาหร่ายที่ พนักงานเขาเตรียมนะคะ ตัดให้เรามาแล้วตามไซส์ขนาดที่ลูกค้าต้องการนะคะ เสร็จแล้วก็ มาทำหน้าที่พันค่ะพันของเราก็จะมีพันอยู่สองแบบนะคะ ใช้มือกับใช้เครื่อง สำหรับในการพันสาหร่ายค่ะ
ทำงานอยู่ บริษัทไทยนิจิอินดัสทรีจำกัด ได้ทำงานได้2 ปีแล้วเจ้า อยู่แผนกสาหร่ายเจ้า ก็จะได้ค่าจ้างรายวัน 315 บาท แล้วก็สวัสดิการก็จะได้ค่าเกินเป้า แล้วก็จะได้เบี้ยขยันเจ้า ค่าเกินเป้าก็จะเขาจะตั้งเป้าอยู่ที่ 14 โล ถ้าเราทำเกินเป้า 14 โล ก็จะได้กิโลละ 25 บาทเจ้า ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ถ้าใครว่างงานก็สามารถมาสมัครงานมาทำงานด้วยกันที่บริษัทไทยนิจิได้
และแม้ว่าจะมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 บริษัทไทยนิจิอินดัสทรีจำกัด ก็ยังคงรักษาการจ้างงาน ไม่เลิกจ้างพนักงาน และยังมีการรับพนักงานใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เพียงพอกับสายการผลิตและปริมาณคำสั่งซื้อสินค้า ขณะเดียวกันได้มีมาตรการป้องกันโควิด-19 โดยการฉีดวัคซีนให้กับแรงงานไทยและแรงงานต่างด้าว จึงขอให้มั่นใจว่า เมื่อคุณเป็นส่วนหนึ่งในองค์กร คุณจะได้รับการดูแลเหมือนคนในครอบครัว